ไปหา เอาไปไว้ธนาคารเข้าตรงนี้เลย
แล้วก็เดินผ่านไหนมารับแล้วเดินเนี่ย มาเข้าแถวครับเข้าแถวเอง เข้าแถวเองไม่มีให้ใคร
เป็นการเอาเปรียบมาฝากกันไม่เอาครับ
ตรงนี้ดีกว่า พี่นัทขอร่มมาตรงนี้ดีกว่าสวัสดีครับพี่ตู้โอ้โหเก่ง
เดี๋ยว แต่ทุกคนนะผมยุก่อนแล้วก็ถ่ายรูป
นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถือดีเดินเดินเดินทางนี้เลยคุณป้าเดินทางนี้เลยเดินทางนี้เลยเดินทางนี้เลย
ลูกเล็กต้องสองลูก
เอารับจับ
ใครรู้บ้างวันนี้คือพันธุ์อะไรคะ อันนี้คือพันธุ์อะไรมีใครทายถูกเดี๋ยวให้
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ให้ตามาเลยมาเลย
ที่กำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นการ แจกทุเรียน
จับเลยจับเลย
ให้หลานหน่อยภาษากัมพูชาเลย
แม่
ค่ะพี่ตุ๊
นะครับ
ไปเอาลูกใหญ่ๆมานะลูกเล็กๆไว้ทีหลังไว้ให้แจกทั้งสองลูกเล็กอะส่งมาเลยส่งมาเลยเร็วๆอย่าช้าเกมปอกค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ นี่เลยนี่นะปอกโชว์อันนี้สุกไปหน่อยป่ะ
บัตรคิวด้วยบัตรคิวด้วย ทางนี้เลยเจ๊ไทย
นี่นะ เฮ้ยนี่ ซ้ำไม่ได้แล้ว
อ๋อนี่ทำดอกไม้อยู่ที่วัด แฟนเขาทำดอกไม้อยู่
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะหลังจาก ที่ได้รับ
ดีใจค่ะได้ทาน ทุเรียนฟรีด้วย ทุเรียนเมืองจันทร์อร่อยค่ะใหญ่ได้หลายคน ดีค่ะ
ตอบทีละคนใช่ป่ะ อภัยเขาให้ตอบทีละคนมาทุเรียนสายพันธุ์อะไร เป็นบ้านเกิดของผมเองครับ ยังได้เลยค่ะทีละคนนะ เอาไปสองลูกเลยค่ะ
แล้วตอบดังอย่างนี้ข้างหลังเขาก็รู้เกลี้ยงเลย
เอาลูกอื่นมา
โอเค
ไป
565ค่ะสาธุขอบคุณค่ะเจแม่
กระบองอ่ะกระบองอ่ะยื่นไปอีกยื่นไปอีกครับยื่นไปอีก ยื่นไปอีกครับแล้วก็ผ่านเข้าไปในบอกอย่างนั้นนะเจ๊ ชักออกมา